สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะแม่อ้อยไปลงสวนคุณยายมาค่ะ ดูนี่นะคะ ผักขมนะคะ สวยมากเลยค่ะ คุณยายปลูกนะคะ ทีนี้พรุ่งนี้จะมีงานบุญค่ะ งานบุญหลวงปู่นะคะ แม่อ้อยก็จะจัดตัวผักขมอบชีสนี่ไปค่ะ ใส่แฮมนะคะ ดูนะคะ เนี่ยปลอดสาร 100% เลยค่ะ ดูนะคะ สวยมากเลยค่ะ และก่อนอื่นนะคะ เราจะต้องนำผักขมนี่ค่ะ มาเด็ดเอาเฉพาะใบนะคะ แล้วเราค่อยนำไปลวกนะคะ คุณยายไปทำบุญไม่ไหวก็ เก็บผักคุณยายนี่นะคะ ไปทำบุญให้คุณยายแทนนะคะ นี่นะคะ เดี๋ยวแม่อ้อยนำไปล้างแล้วก็ นำไปลวกค่ะ แล้วเราค่อยมาทำกันนะคะ เดี๋ยวเราค่อยมาดูกันต่อค่ะ นี่นะคะ ก่อนที่เราจะทำเราต้องเอาผักขมมาลวกก่อนนะคะ ผักขมที่แม่อ้อยเด็ดนะคะ เราจะไม่ลวกจนเขาเละนะคะ เอาแค่สุกนะคะ แล้วนำไปน็อกในน้ำเย็นเสร็จแล้วก็เราก็จะบีบน้ำออก แล้วก็นำผักขมมาหั่นนะคะ แก๊สเลยนะคะ นี่เราก็จะไปนำไปน็อกในน้ำเย็นกันค่ะ นี่นะคะ หลังจากที่แม่อ้อย หลังจากที่ลวกผักขมเรียบร้อยนะคะ แล้วก็ไปน็อกในน้ำเย็นนะคะ แล้วก็มาบีบน้ำออกค่ะ วันนี้จัดเต็มนะคะ เพราะว่าจะนำไปทำบุญนะคะ จะทำเยอะนิดนึงค่ะ ผักขม1กิโลนะคะ ที่บีบน้ำออกแล้วนะคะ ชั่ง1กิโลค่ะ นี่นะคะ เวลาที่เราไปน็อกน้ำเย็นเนี่ย สีเขาจะสวยค่ะ ยังเขียวอยู่ มาหั่นนะคะ นี่นะคะ ผักขมแม่อ้อยก็หั่นเรียบร้อยแล้วนะคะ ทีนี้เราไปดูส่วนผสมอย่างอื่นกันต่อค่ะ ตัวนี้จะเป็นแฮมค่ะ 300 กรัม เป็นหอมหัวใหญ่ 300 กรัม พริกไทย 1 ช้อนโต๊ะค่ะ เกลือ 2 ช้อนชานะคะ ส่วนตัวนี้จะเป็นเนยจืดค่ะ 200 กรัม แป้งสาลีนะคะ 100 กรัม ส่วนตัวนี้จะเป็นวิปปิ้งครีมนะคะ 400 ml ค่ะ ส่วนตัวนี้จะเป็นนมสดค่ะ 700 ml นะคะ ส่วนตัวนี้จะเป็นมอสซาเรลล่าชีสนะคะ อันนี้แม่อ้อยใช้ครึ่งกิโลค่ะ ส่วนตัวนี้ใครจะใส่ไม่ใส่ก็ได้นะคะ ตัวนี้จะเป็นเชดดาร์ชีสค่ะ พอดีในตู้เย็นมีแม่อ้อยก็จะมาจัดใส่ด้วยกันเลยค่ะ เดี๋ยวเราจะนำแป้งสาลีนะคะ ก่อนที่เราจะไปผัดนะคะ นำแป้งสาลีมาตีกับนมสดก่อนค่ะ ให้เข้ากันก่อนนะคะ โอเคค่ะ เดี๋ยวเราไปเริ่มผัดกันเลยนะคะ ก่อนอื่นนะคะ นำเนยลงไปก่อนค่ะ โอเคนะคะ ทีนี้ม้อยนำหอม หัวใหญ่ลงไปผัดเลยค่ะ เดี๋ยวเราจะผัดหอมหัวใหญ่ให้หอมก่อนนะคะ แล้วค่อยนำแฮมลงไปผัดต่อค่ะ โอเคนะคะ หอมของเราก็สุกเรียบร้อยแล้ว หอมโชยเลยค่ะ น้อยจะใส่ตัวแฮมลงไปเลยค่ะ โปรตีนนี้ใครจะใส่เป็นทูน่าหรือว่าเป็นไส้กรอก ก็ได้นะคะ ทีนี้แม่อ้อยจะนำเกลือลงไปเลยค่ะ ตามด้วยพริกไทยนะคะ ตามด้วยตัวนี้เลยค่ะ ผักโขม ทีนี้เราก็จะตามด้วยตัวนี้เลยค่ะ ตัวนมสดนะคะ ที่เราตีกับแป้งสาลีไว้นะคะ แล้วก็ตามด้วยตัวนี้เลยค่ะ วิปปิ้งครีมนะคะ เดี๋ยวแม่อ้อยขอชิมรสชาติดูนิดนึงนะคะ ขอใส่พริกไทยอีกนะคะ ถ้าใครไม่ชอบพริกไทยก็ไม่ต้องเพิ่มนะคะ โอเค ได้ที่ละ ทีนี้เดี๋ยวเราจะนำไปใส่ภาชนะที่ จะนำเข้าเตาอบกันเลยนะคะ นี่นะคะ ส่วนผสมที่เราผัดทั้งหมดค่ะ ถ้าเราใช้ผักขมที่เราลวกเองเนี่ย สีเขาจะสวยค่ะ นี่นะคะดูนะคะ แต่ถ้าเราไม่มีผักขมสดนำมาลวกเองก็เป็นแบบฟิตแข็งที่แมคโครก็ได้ค่ะ ก็ หยวนได้นะคะ อร่อยเหมือนกันค่ะ ทีนี้เรามาบรรจุใส่ภาชนะที่เราจะใช้อบกันเลยค่ะ เราก็จะตักใส่ หอมมากเลยค่ะ ประมาณนี้นะคะ ทีนี้เราก็จะใส่ตัวนี้ลงไปค่ะ แผ่นเขาจะใหญ่กว่าถ้วยนะคะ นี่ อันนี้จะเป็นเชดด้านะคะ ทีนี้แม่อ้อยก็จะมาโรยด้วยมอสซาเรลล่าค่ะ นี่ค่ะ จัดเต็มแน่นๆ ทีนี้เราจะนำไปอบกันเลยค่ะ จะใช้เวลาอบไม่เกิน 20 นาทีนะคะ เราก็ต้องคอยสังเกตด้วยนะคะ ถ้าเขาเริ่มมีสีน้ำตาลเนี่ยก็แสดงว่าใช้ได้นะคะ โอเค เตาแรกของเรานะคะ สวยงามค่ะ ใช้ไฟ 180 แล้วก็เวลา 18 นาทีนะคะ สวยงามมากเลยค่ะ ขนาดถ้วยที่แม่อ้อยใช้ 140 ml นะคะ สวยงามนะคะ ทำกันง่ายๆนะคะ ถ้าใครทำปริมาณน้อยก็สามารถลดสูตรลงได้ค่ะ หรือว่าเวลาที่เราผัดเครื่องเราก็ชิมรสตามชอบใจนะคะ และหวังว่าคลิปนี้คงจะมีประโยชน์กับเพื่อนชาว YouTube นะคะ ถ้าถูกใจยังไงช่วยกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่อง Aroijung by อ้อยอิงค่ะ พบกันคลิปหน้าสวัสดีค่ะ